แก๊ปวิทนาถ เจ้าบ่าว เบนซ์ปุณยาพร หล่อรวยโปรไฟล์ไม่ธรรมดา งานวิวาห์ของนักแสดงสาวเบนซ์ปุณยาพร ภูมิพิพัฒน์และแฟนหนุ่มแก๊ปวิทนาถ วัฒนกุล ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาณโรงแรมรอยัลคลิฟพัทยาได้รับความสนใจจากสื่อ และแฟนคลับเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะ แก๊ปวิทนาถ เจ้าบ่าวหนุ่มรูปหล่อที่มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา แก๊ปวิทนาถ ทายาทโรงแรมดังดีกรีนักเรียนนอก แก๊ปวิทนาถเป็นทายาทรุ่นที่สองของโรงแรมห้าดาวชื่อดังแห่งเมืองพัทยา รอยัลคลิฟโฮเทลกรุ๊ป และปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของโรงแรมนอกจากนี้แก๊ปยังเป็นนักเรียนนอกจบการศึกษาปริญญาตรีด้านวิศวไฟฟ้า และปริญญาโทฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ก่อนจะเข้าศึกษาต่อจนจบปริญญาโท Management Science ที่ London School of Economics and Political Science แอล เอส อี และทำงานด้านไฟแนนซ์ที่อังกฤษ ความสำเร็จในด้านกีฬา เทนนิสระดับโลก แก๊ปวิทนาถมีความหลงใหลในกีฬาเทนนิส และมีความสามารถระดับมืออาชีพเคยลงแข่งขัน เทนนิส ระดับโลก และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนติดอันดับ World Ranking อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ของโลก มุมมองของชาวเน็ต ชีวิตที่เพียบพร้อม หลังจากข่าวการแต่งงานของทั้งคู่ถูกเผยแพร่ชาวเน็ตต่างพูดถึงโปรไฟล์ของ แก๊ปวิทนาถ หลายคนแสดงความชื่นชมในความสามารถความสำเร็จและฐานะทางครอบครัวของเขาหลายคนมองว่าชีวิตของ แก๊ป คือชีวิตในฝันของใครหลายคน สรุป แก๊ปวิทนาถ เป็นชายหนุ่มที่เพียบพร้อมทั้งรูปลักษณ์ความสามารถและฐานะเขาเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ ที่ประสบความสำเร็จในทุกด้านการแต่งงานกับ เบนซ์ปุณยาพร จึงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและได้รับความสนใจจากสื่อและสังคม